สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวนลินี จึงประเสริฐเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนดรุณบัณฑิตพิทยา
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้ เราจะมาเรียนกันในเรื่องอะไรเด็กๆทราบกัน หรือยังเอ่ยถ้ายังไม่ทราบงั้นวันนี้ คุณครูจะมาสอนในเรื่องพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัว นั่นเองค่ะพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ พยัญชนะ
คือ
สัญลักษณ์หรือตัวอักษรกอไก่ถึงฮอนกฮูกที่ใช้แทนเสียงพยัญชนะในภาษาไทย เพื่อนำไปประกอบเป็นคำที่มีความหมายสำหรับใช้ในการสื่อสาร พยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่
ตัว
กอไก่ถึงฮอนกฮูกกอไก่อ่านว่า
กอ
ขอไข่อ่านว่าขอ ขอขวดอ่านว่าขอ คอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอ คอระฆังอ่านว่าคอ งองูอ่านว่าง จอจานอ่านว่า
จอ
ชอชิงอ่านว่าชอ ชอช้างอ่านว่าชอ ซอโซ่อ่านว่า
สอ
ชอเชออ่านว่า
ชอ
ยอหญิงอ่านว่า
ยอ
ดอชดาอ่านว่าดอ ตอปะตักอ่านว่า
ตอ
ทอฐานอ่านว่าถอ ทอมนโทอ่านว่า
ทอ
ทอผู้เท่าอ่านว่า
ทอ
นอเนนอ่านว่า
นอ
ดอเด็กอ่านว่าดอ ตอเต่าอ่านว่า
ตอ
ทอถุงอ่านว่าถอ ทอทหารอ่านว่า
ทอ
ทอธงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่า
นอ
บอใบไม้อ่านว่า
บอ
ปอปลาอ่านว่าปอ พลอพึ่งอ่านว่าผอ
อิง
ฟอฝาอ่านว่าฝอพอพานอ่านว่า
พอ
ฟอฟันอ่านว่าฟอ พอสำเภาอ่านว่า
พอ
มอม้าอ่านว่า
มอ
ยอยักษ์อ่านว่า
ยอ
รอเรืออ่านว่า
รอ
ลอลิงอ่านว่า
ลอ
วอแหวนอ่านว่า
วอ
สอศาลาอ่านว่าสอ สอฤาษีอ่านว่าสอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ รอจุราอ่านว่า รอ ออ่างอ่านว่า อ ฮอนกฮูกอ่านว่า หอ เกร็ดความรู้ พยัญชนะขอขวดคอคนหายไปไหนนะ พยัญชนะขอขวดและคอคนไม่มีความจำเป็นที่จะนำมาใช้ในปัจจุบัน แต่เดิมในอดีต ยังมีปรากฏใช้อยู่บนศิลาจารึกหลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชต่อมา จึงมีเหตุผลที่เลิกใช้คือ พยัญชนะขอไข่ขอขวด คอควายคอคนเดิมไม่ได้ออกเสียงเหมือนกัน แต่มีความใกล้เคียงกันมาก จึงมีการใช้ปะปนกันมาจนกระทั่งตัวอักษรขอไข่ และคอควายถูกนำเข้ามาใช้แทนที่ขอขวดคอคนมากขึ้นเรื่อยๆตามอิทธิพลของคำยืมต่างประเทศ และมีการจัดทำเครื่องพิมพ์ดีดขึ้นใช้ แต่ด้วยจำนวนแป้นพิมพ์ดีดไม่สามารถรองรับพยัญชนะได้หมดทั้ง สี่สิบสี่ ตัว จึงมีความจำเป็นต้องตัดตัวพยัญชนะออก จึงเลือกตัดตัวพยัญชนะ ขอขวดคอคนออก โดยนำขอไข่ใช้แทนที่ขอขวดนำคอควายใช้แทนที่คอคน ทำให้ยังคงปรากฏ รูปตัวอักษรขอขวดและคอคน ในตารางพยัญชนะไทยมาจนถึงปัจจุบัน แต่ไม่ได้นำมาใช้แล้ว จากที่ได้เรียนเรื่องพยัญชนะไทยไปทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวกันข้างต้นแล้วงั้น เราลองมาทบทวนความรู้ด้วยการทำแบบฝึกหัด และเฉลยไปพร้อมกันกับครูเลยนะคะเด็กๆให้เด็กๆดูภาพด้านซ้าย และช่วยกันตอบว่าตรงกับพยัญชนะตัวไหน มาเริ่มกันเลยค่ะ ภาพที่สองเป็นรูปภาพอะไรคะเด็กๆ